การที่ผมออกมาช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้า ได้ออกมาสร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม ได้แบ่งปันผู้คนในสังคม ผมไม่เคยคิดเลยว่า มันจะทำให้ผมมีความสุข อิ่มอกอิ่มใจได้มากขนาดนี้ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมมีโอกาสนะครับ ได้ไปเหมามันเผาข้าวโพดปิ้งนะครับ ของลุงกับป้านะแถวๆอ่อนนุชมานะครับ คลิปนั้นเป็นคลิปที่ไม่ได้คิดมาก่อนนะว่ามันจะได้เกิดขึ้นนะครับพอดีผมไปถ่ายงานร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วอยากกินมันเผามากนะครับ ขับเข้ามาในซอยเจอลุงกับป้ากำลังขายอยู่นะกำลังก้มๆเงยๆนะครับเขาขายอยู่ริมถนนเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับลุงกับป้านะครับ ว่าช่วงนี้ขายเป็นยังไงบ้างนะครับขายดีหรือเปล่าลุงกับป้าเขาบอกว่าพอดีเขาไม่ได้เข้าร่วมโครงการของรัฐบาล ก็เลยขายได้ไม่ค่อยดีมากนัก ก็เลยขออนุญาตครับลุงกับป้าเขาเหมาเลยนะครับ อยากให้ลุงกับป้าเขาได้กลับบ้านไวนะครับอันนั้นเป็นคลิปจุดเริ่มต้นเลยนะ แล้วพอเวลาทำเสร็จแล้วกลับมาขึ้นรถยังคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ลองทำคลิปแนวพวกนี้ดู เพราะมันมีความสุขมากเลยนะเราเห็นรอยยิ้ม เราเห็นแววตาของเขานะครับ ที่เราได้แบ่งปันเนาะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้มาเริ่มทำคลิปแบบนี้ แล้วมาถึงคลิปที่2นะครับ คลิปที่2นี้ผมก็ได้ไปเห็นในเพจนะครับ เห็นคุณยายคนหนึ่งกำลังขายมะม่วงเป็นมะม่วงสุกนะครับ หลังแกค่อมๆแล้วก็เดินไปเดินมาที่เห็นในเพจนะครับ ก็เลยอยากจะไปอุดหนุนยายแกนะเพราะว่าดูแล้วเหมือนแกจะอายุมากแล้วนะครับ และได้ไปคุยกับยายนะ ตอนนั้นยายอายุ 83 แล้วนะครับ คือ 83 แล้วยังขายมะม่วงยังเก็บมะม่วงขายก็คือแบบแทนที่คุณยายอายุ 83 แล้วจะได้พักผ่อนอยู่บ้านนะครับ แต่คุณยายบอกกลับมาคำหนึ่งนะ ผมแบบฟังแล้วแบบชื่นใจนะคุณยายบอกว่าถ้านอนอยู่บ้านแล้วจะกินอะไร นอนอยู่บ้านแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็ไม่มีอะไรกิน สู้ออกมาดิ้นรนชีวิต สู้ออกมาทำมาหากินนะครับ อย่างน้อยได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้าง ก็ยังได้ออกมาทำอะไรให้กับตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแรกคลิป2ของผมนะครับ คือผมได้กำลังใจมาทั้ง2คลิปเลยนะเลยทำให้ผมอยากทำคลิปแบบนี้ออกไปอีกนะครับ แล้วมาถึงคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปล่าสุดที่ผมไปนะครับ ผมได้ไปที่หัวลำโพงนะครับ ได้ไปเจอคุณลุงคนหนึ่งขายไอติมครับแท่งละ10 บาท เข็นขายอยู่ เห็นลุงหน้าเหนื่อยๆนะ แล้วเราก็เหนื่อยๆเหมือนกันอยากไปอุดหนุนไอติมลุงนะครับ ก็มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับคุณลุง ได้ไปสอบถามว่าลุงเป็นยังไงบ้างนะครับ ขายดีหรือเปล่าช่วงนี้นะครับ อีกอย่างนะลุงเขาไม่ได้เข้าร่วมกับรัฐบาลนะครับ เหมือนกันนะเคสประมาณนี้เหมือนกับคลิป2นะครับ แล้วลุงก็ขายไม่ค่อยได้ วันนั้นทั้งวันนะครับ ลุงบอกเข็นขายมาทั้งวันนะ ตั้งแต่8 โมงเช้ายังขายได้ไม่ถึง100เลย ก็เลยมีโอกาสเหมือนเดิมครับ เราเหมาแจกนะครับ พี่ๆคนที่สู้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์รถตุ๊กตุ๊กรถแท็กซี่นะครับ แจกทั้งหมดนะทำไมผมถึงเหมาลุงในวันนั้นนะครับ เพราะว่าลุงนะครับมาจากที่ กาฬสินธุ์นะมานะครับหาสู้ชีวิตที่กรุงเทพลูกของลุงนะครับโดนทำร้ายนะครับโดนตีที่ท้ายทอยและตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ลุงต้องเข้ามากรุงเทพเพื่อที่จะมาหาเงินนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงหลาน2คนนะที่รออยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับลุงมาหาเงินที่กรุงเทพส่งเงินให้หลานใช้แล้วก็ต้องส่งเงินเป็นค่ารักษาพยาบาลให้ลูกของลุงที่อยู่กาฬสินธุ์นะครับไม่ใช่ลุงคนเดียวนะครับที่ประสบปัญหาอย่างนี้นะครับผมว่าทุกคนต้องมีปัญหาของใครของมันนะครับแต่ของลุงเป็นเคสนี้ที่ผมได้ไปเจอและได้ช่วยเหลือลุงนะครับผมก็ได้ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยเหลือได้นะโดยการเหมาไอติมแจกนะครับวันนั้นผมเหมาไปไม่หมดจริงๆนะครับคือแจกเดินแจกทั่วหัวลำโพงแล้วก็ยังไม่หมดนะครับแล้ววันนั้นผมก็เลยขออนุญาตลุงแบบจ่ายเงินนะครับแล้วก็เหมาทั้งคันนะแต่ลุงอ่ะบอกให้ลุงกลับบ้านเลยแล้วก็อันนี้ไว้ขายพรุ่งนี้แต่ลุงบอกว่าลุงจะเดินจะเข็นแจกต่อจนให้หมดรถเข็นลุงถึงจะกลับบ้านนะครับขนาดลุงอ่ะลุงเขามีโอกาสที่ในวันพรุ่งนี้ครับโดยที่ของมันยังเหลือในถังน้ำแข็งของลุงน่าจะเหลือหลายสิบแท่งเลยนะครับก็ขายก็น่าจะได้หลายร้อยบาทนะลุงยืนยันว่าเดี๋ยวลุงจะไปเดินแจกต่อนะครับเราก็ซึ้งใจเพราะวันนั้นมันใกล้มืดแล้วแล้ววันนั้นก็ผมรีบกลับด้วยนะครับก็เลยขออนุญาตลุงกลับบ้านนะการที่ผมออกมาทำคลิปพวกเนี้ยแต่ทำไมทำแล้วอ่ะรู้สึกว่ามันมีความสุขอ่ะเราได้แบ่งปันอะไรกับสังคมเราได้ออกไปทำคลิปอย่างผมนะผมทำคลิปเกี่ยวกับสายกินนะครับคือผมได้ออกไปทำคลิปไปกินเราได้เจอคนเราได้อุดหนุนคนอยู่แล้วเรื่อยๆอ่ะบางคนก็บอกว่าผมสร้างภาพนะใช่ครับผมสร้างภาพแล้วผมอยากให้ทุกคนนะครับออกมาสร้างภาพที่ดีแบบนี้นะครับมาช่วยเหลือสังคมมาแบ่งปันความสุขแบ่งปันรอยยิ้มนะครับถึงเราจะทำคลิปแบบนี้และคนมองว่าสร้างภาพก็ไม่เป็นไรครับช่างเขาเราคิดว่าเราทำคลิปแบบนี้มันดีแล้วเรามีความสุขแล้วทุกอย่างจบครับและส่วนตัวผมก็จะทำคลิปสร้างภาพแบบนี้ต่อไปนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนถึงตอนนี้นะยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับอยากให้ทุกคนออกมาสร้างภาพดีๆแบบนี้กันเยอะๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ